วิญญาณจากอดีต chapter ที่ 3เรียบร้อยแล้วครับ ผู้เข้าแข่งขันพอลเอาชนะรอคว้าตำแหน่งตัวแทนอเมริกากลุ่ม A มาได้แล้วครับ
Paul, I expect you to keep your promise now that you've beat me.
พอล ให้ตายเถอะ เอาชนะฉันได้แล้วนายต้องทำตามสัญญานะ โอ้ไม่ปล่อยให้ทำตามสัญญาชอบอีกต่อไปแล้ว ฉันจะต่อยหน้าเจ้าคาซึยะแรงๆเลย โอ้ยจ้า เพื่อผมชนะ
Here are the fighters that will move to the main tournament after winning the qualifiers for each region.
ขณะนี้ใน แต่ละประเทศทั่ว โลกกำลังจัดการแข่งขันขึ้น และ นี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันที่ต้องการจะคว้า
First up is the European B Block.
ตำแหน่งนะครับผมอันดับแรก ครับผมมายูโรผู้เข้าแข่งขันที่จะเป็นที่จับตามองที่ปรากฏตัว
All eyes are on this next fighter,
ขึ้น
Lily from Monaco.
คือลิลลี่ผู้เข้า แข่งขันจาก
The final tournament will certainly be one to watch.
อะไรวะอ่านไม่ทัน เนี่ย แต่เธอเก่งนะลิลลี่เนี่ ย น้องสวยน่ารัก
Next, the South American Bloc winner is an MMA star who has jumped into the spotlight,
เซ็กซี่จากอเมริกาใต้ ผู้เข้าแข่งขัน หน้าใหม่ไฟแรงที่ปรากฏตัวใน MMA
Azucena M.
อาซูเล นามิโกสโอ้โหอ่านชื่อยาก
Ortiz from Peru.
มากเลยสุดท้ายตัวแทนจากอเมริกา
Last, the North America B Block winner,
กลุ่ม B ก็คือวีรบุรุษที่เคยกอบกู้นิวยอร์กใน
the hero who saved New York rises to the challenge again,
อดีตลุกขึ้นมาอีก ครั้งแล้วนั่นคือลีรอยสมิธผู้เข้าแข่งขันการ
Leroy Smith of America. It's an impressive lineup of fighters.
รวมตัวทั้งหมดนี้ผู้เข้าแข่งขันไ ม่มีใครแพ้
We'll be looking forward to seeing them in action.
ใครหวังว่าจะได้เห็นเขาได้ทำผลงานในนี้จับตามองการแข่งขัน
These exciting block qualifiers will definitely
ชิงตำแหน่งตัวแทน ของกลุ่มต่อไปนะครับ
watching.
人類よ、
พวกคนทั้งหลาย
戦いに狂奔しろ。
จงบ้าคลั่งกับการต่อสู้
世界を
ทำให้โลกเต็มไปด้วยความโกลาหล
混沌で満たすがいい。
ซะ
準決勝進出
ยินดีนะคะที่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศ
おめでとうございます。はじめまして、ジン先輩。
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะรุ่นพี่จิน
私、
ฉันชื่อเลนะ
レイナって言います。私も三島高専に通ってて、
ฉันก็เรียนที่โรงเรียน
ジン先輩の噂いろいろ聞きました。
เดียวกับคุณนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับรุ่นพี่จินอยู่บ่อยๆ แต่คือได้ยินแบบเรื่องราวเอ้ว
あれ、
เหมือนกันแบบนี้เลยเหรอคะ
完全スルーですか？私が次の試合で勝てば、
ฉันเอาชนะในรอบต่อไปได้
ジン先輩の次の相手は私です。
ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของรุ่นพี่จินในรอบต่อไปนะคะ
必ず勝ちますから、
ฉันจะต้องเอาชนะให้ได้แล้วมาประลองกันนะคะ
その時はお手合わせお願いします。
はい、今のところ
ค่ะขณะนี้ยังไม่พบการแทรกแซงของบริษัทจีค่ะ
G 社の介入は見受けられません。
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
なんとか勝ち上がってはいますが。
ก็พอจะชนะเข้ารอบมาได้นะครับ
デビルの力が戻る様子はない
ไม่มีวี่แววพลังมารจะกลับคืนมางั้นเหรอ
か。
ผู้คว้าตั๋วใบสุดท้ายสำหรับรอบที่ 4 คนสุดท้าย คือเลนาผู้เข้าชิงนิรนามหน้าใหม่
ジン先輩、勝ちましたよ。
รุ่นพี่จินฉันชนะแล้วค่ะ จากนี้ไปจะเริ่มการแข่งขันรอบชนะเลิศคู่ที่ 1
レイナ選手は
ผู้เข้าแข่งขันเลนะเป็นนักเรียนจากโรงเรียน
三島高専に在学中。入学以前の
เดียวกับคุณจินค่ะไม่มีข้อมูลน่าสงสัยแต่สมัยก่อนเลย
不審なデータはありません。
では
นะคะ
G 社の資格という線は。
ถ้าอย่างนั้นเรื่องมือสังหารจากบริษัทจีล่ะ
なさそうですね。
ไม่น่าจะมีนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเอาชนะได้ในพริบตา ฮาวาลังผู้เข้าแข่งขันจากเกาหลีใต้ผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยความแข่งขันเลี่ยนเหนือชั้น
手強い相手です。
เป็นคู่ต่อสู้ที่ น่าหนักใจจริงๆ
準決勝を勝ち抜いたとして、
สมมุติว่าถ้าเอาชนะในรอบชิงชนะเลิศได้ แต่จินในตอนนี้จะเอาชนะได้หรือเปล่า
今のジンが勝てるかどうか。
ต่อจากนี้ไปจะเริ่มการแข่งขันรอบชนะเลิศคู่ที่สอง รอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง จินต้องเจอกับเลนะ แต่จินพลังเขายังไม่กลับมา
ようやく戦えますね、ジン先輩。
ในที่สุดเราก็ได้ต่อสู้กันแล้วนะคะรุ่นพี่จิน
私、
เวลาแข่งฉัน
試合の時は荒っぽくなるので
อะไรฉันแข่งกะแข่ง
気をつけてくださいね。
ฉันก้าวร้าวหน่อยระวังตัวให้ดีโอ้โหน้องก้าวร้าวว่ะได้เลย อืม โอ้ย โอ้ยน้องก้าวร้าวแล้ว อืม โอ้ย โอ้โหโอ้ย โอ้
本気を出してくださいよ。
ยเอาจริงกว่านี้หน่อยสิคะ โอ้โหได้ดิวะ อุ๊ย
少し
ฉันจะเอาจริงสักหน่อยแล้วนะคะ
本気出しますね。
อุ๊ยโดนซุยท้องอือหือ ตายซะเถอะค่ะ อึด หน่อยสิคะ อึดหน่อยสิคะโอ้โห
三島流だと。
สายมิชิมะงั้นเหรอ
どうしました？
เป็นอะไรไปเหรอคะทำหน้าอย่างกับเห็นผี
亡霊でも見たかのような顔しちゃって。貴様が覚醒する原因となった技、
เออนั่นสิเนาะ จงลิ้มรสท่าต่อสู้ที่เป็นสาเหตุในการระเบิดพลังซะเถอะ
とくと味わえ。
Our destiny is my connection now.
A feeling in my soul. It's beyond the reach of most mere mortals. Take a stand. So remember, no surrender, my defining moment. I'll stand up, overcome my past. This is to the end. If it takes forever, no surrender. Now or never. My last
Tekken 8 ล็อกดูแนวโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เลนะ ได้สิแกเป็นใครกันแน่ โอ้ย อืม โอ้ย โอ้ย อือหือ โอ้ย อืม โอ้ย ไงเลือดเลือดเพ่นพ่านเลยใช่ไหมเต็มใจไว้หรือยังอืม ไม่ไหวถ้าไม่ใช้นี่น่าจะร่วงเหมือนกันเอาละ ปั้มเขาให้
期待外れです。
ผิดหวังจริงๆพอกันสักทีเถอะค่ะ
終わりにしましょうか。
หนูเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ พลังมารตื่นขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
命を脅かすほどの危機が
วิกฤตที่เกิดกับชีวิตเป็นกุญแจสำคัญในการกลายร่างเป็นมารงั้นเหรอ
デビル化の鍵か。面白い。
สนุกดีนี่
いただ。
อุ๊ย
降参です。
ยอมแพ้แล้วค่ะ ยอมแพ้
降参。
ผู้ชนะคือคาซามะจิน นี่คือโฮราส เกือบถูกพลังดูดกลืนเข้าไปอีกแล้วสินะ โอ้ผู้เข้าแข่งขัน ฮาวาระ ฮอลาด
적당히 몸이 풀린 것 같군.
อุ่นเครื่องพอแล้วใช่ไหมล่ะ โฮลาด ฮาวาลัง
네 몸이 다시 굳 기 전에 싸 우자고.
ฮาวาลังทำไมถึงเรียกฮาวาลังแต่ในการ์ตูนมันชื่อโฮลาด คาซึมะจิน เอาจริงได้เลยนะ มันเป็นเพื่อนกันนะ เอาจริงๆแล้ว ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ รอบชิงชนะเลิศ โฮลาส มันอ่านว่าฮอฮลัง เฮ้ย อืม โอ้เป็นยังไงล่ะคาซึมะจิน เสื้อยืด อือหือ โอ้ย กระเด็นเหมือนกันนะ
진짜 네 실력 을 보여 봐.
โอ้ยแสดงตัวตนที่แท้จริงของแกออกมาให้ดูหน่อย อืม พลังกูยังไม่กลับมา พลังยังไม่กลับมา โย่โย่ โอ้ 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 อืม กระโดดถีบยอดปลายคาง ร่างกาย
俺はこの熱を
เราทำไม่ได้ฉันเกือบจะ
いつから忘れていた。
ฉัน ลืมความสนุกนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พลังปรากฏว่า อย่าบอกนะว่า
이걸로 끝
แกคงไม่ได้มีฝีมือแค่นี้หรอกใช่ไหมฮะ
아니겠 지?
แน่นอนเพื่อน อืม แน่นอนเพื่อน โอ้ย
이제 좀 재밌어 지 는데?
ชักจะสนุกขึ้นมาแล้วสิ
負けはしない。
ฉันไม่แพ้หรอก
이런 건 난
อือหือไม่ไงเนี่ยเป็นไงล่ะ อือหือ โอ้โหโอเค อืม โอ้โอ้เจ็ดเคไม่ไหว อือหือ อืม เฮ้ยมาตัดสินกันเถอะโอ้ยโดนอย่างงี้ อือหือ เก่งไม่เบานี่นา
하지만 승 부는 이제 시작 이야.
แต่จะรู้แพ้ชนะ กันก็ ต่อจากนี้แหละต่างหาก เออ อืม โอ้ย อือหือ อืม โอ้ยโอ้ย อือหือ อืม เอ้ย ผู้ชนะเลิศคือคาซามะจิน ซึ่งได้รับเข้าการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ชิงชนะเลิศที่อิตาลี
確かに今
จริงอยู่ที่ในตอนนี้พลังมารมันแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะคลุ้มคลั่งนะ
デビルの力だ。暴走する気配はなかった。
치, 럭키펀치 같은 걸 맞아 버리다 니.
โดนหมัดเข้าโดยบังเอิญซะแล้ว
아이, 귀 찮아.
อ่า น่ารำคาญชะมัด
카자마진,
คาซามะจิน ดูเหมือนว่าแกจะมีพลังประหลาดอยู่นะ
넌 기 묘한 힘 을 가진 것 같은 데. 그것도 포함해서 너야.
แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของฉันด้วย
아, 재미 없어.
อ่า เซ็งชะมัด
저런 얼 간이한 테 지 다니.
ต้องมาแพ้คนขี้ขลาดแบบเนี้ย
かっこよかったですよ、
เท่มากเลยค่ะ
ジン先輩。
รุ่นพี่จิน
お前は
เธอคือ
レイナか。
เรนะเหรอ
実は私、
จริงๆ ฉันมีเรื่องจะขอร้องรุ่นพี่จินนะคะ
ジン先輩にお願いがあるんです。